สวัสดีครับน้องมดสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องมดครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องมดค่ะ
น้องมดครับท่านผู้ชมเนาะเว้าสู่ฟังหนะครับน้องมดเป็นแนวไหนครับเรื่องเล่าว
ก็
ฝันแนวไหนครับ
ฝันค่ะ ฝันเกี่ยวกับรถนี่ล่ะว่าขี่รถลงคลองไป ก็ขี่ไปตกลงคลองลงน้ำ ก็ไปหาหลวงปู่
ครับ
หลวงปู่ก็ว่ารถเจ้านี่สินำโชคนำชัยมาให้เด้อ
ครับ
ค่ะ เพิ่นก็ว่าให้ซื้อเอาเลข ก็เลขเต็มเต็มนั่นก็ห้าแปดหนึ่งห้า
ทะเบียนรถนั่นบ่ครับ
แต่ว่า แม่นค่ะ แต่ว่าหนูก็มักอยู่
ครับ
งวดก่อนเพิ่นก็ออกอยู่ แต่ว่า อั่น หนูก็บ่ได้นำ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็สินำเอา ก็มักคือกัน
ห้า ห้าแปดห้าเนาะว่าหั่นเนาะครับเนาะแต่เลขทะเบียนห้าแปดหนึ่งห้า
ค่ะ ค่ะ
ครับหลวงปู่เพิ่นครับเอาเว้าต่อครับ
แต่ว่า แต่ว่าเที่ยนี้หนูก็ย้านมันออกสิบห้านำก้นมาอีก
โอ
ก็เลย้ว่าอยากได้ อยากมักหั้นนะค่ะ
มักครับเป็นความมัก
เพราะว่าเพิ่นก็ฝันเกี่ยว ก็หลวงปู่ก็ทักท้วงมาอยู่ว่าเพิ่นสินำโชคนำหยังมาให้เรา
ครับ
ค่ะ
ฝันว่าได้ขับรถลงคลองแล้วก็ไปหาหลวงปู่บ่ตกยามเช้าลงมาหรือจั่งใดครับ
ค่ะ แม่นค่ะ
อืมแนวนี้เนาะ
แม่น
ครับผม
ค่ะ
ฝันฝันเป็นลางบ่ค่อยดีขับรถลงคลองก็เลยไปทำบุญ
ค่ะ ก็เลยไปทำบุญ ไปหาหลวงปู่เบิ่ง
อืม ครับ
เพิ่นก็ดูไม้ลายมอให้ เพิ่นก็ว่าสิได้รับโชครับลาภ เพิ่นก็ว่า
อืมครับผมอันมีไผเป็นหยังบ่ล่ะครับน้องมดอันว่าขับรถลงคลองมีคนบาดเจ็บหรือเป็นอันตรายบ่ครับ
บ่ค่ะ บ่เป็นหยัง ก็ แต่ว่าเราก็ตกใจย้านเกิดอุบัติเหตุคือในความฝัน
โอ้ครับแนวนี้
เราก็เลยไปเบิ่งค่ะ
อืมครับเนาะก็เลยไปเบิ่งครับ
ค่ะ
มีส่ำนี้
แม่นค่ะ
ครับไสรถจอดคันไหนพาไปเบิ่งหน่อยครับน้องมด
ค่ะ
ไปพานำมาเบิ่งหน่อยครับให้ เอฟ ซี เบิ่งคักๆหนะครับเพราะว่าบางหันมันออกแปดห้ามันก็ตรงกับทะเบียนรถเด้ครับคันถ้าแม่นสลับกันเนาะครับเนาะโอ้ปลาตัวครับ เอฟ ซี ปลาปลาแห้ง
ไปเบิ่งทะเบียนรถ
ถุงละยี่สิบบาทบ่ครับ
ครับเนาะ
อืม
พ่อเพิ่น
นั่นเห็นบ่เพิ่นปลาตัวนี้มานำทางไปเลยนี่นี่คำคูณอันนี้พามาบอกเลขเด้อนี่
ค่ะ
เนาะน้องมดเนาะไสรถน้องมดคันนี้บ่
นี่ค่ะ รถคันนี้ค่ะ
อืมรถค้ำคูณทำมาหากินนะครับเนาะนี่ครับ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 
มาเบิ่งทะเบียนรถเนาะค่ะ
ยังบ่ทันได้เอาของลงอยู่
เพิ่นพามาเบิ่งทะเบียนรถ
อืม
ขับลง
นั่นๆๆๆโอ้มาเฝ้าเลยตัวนี้
ให้โชคบ่
โอ้ย
ค่ะค่ะ
นี่ค่ะทะเบียนรถน้องมนต์เนาะค่ะเนาะ
เบิ่งหันออกหาแปดแปดหาเต็มเต็มครับผมท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะงวด
งวด
ครับ
ห้าแปด
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตมาเบิ่งข้างหน้าก่อนเด้อครับน้องมด
ห้า
ค่ะ ไปเลย
รถค้ำรถคูนครับท่านผู้ชมอู้ใส่กุ้งบ่นี่ครับ
จ้าหาปลานำอ้าย
หาปลานำเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับครับครับมาพี่มาพี่น้องมดขออนุญาตครับ
เอาเลยค่ะเบิ่งเลย
อืม อันนี้เลี้ยงอิหยังเนาะนี่มีบ่
นี่รับซื้อปลากดเพิ่นค่ะ
ปลาถูกปลาตองเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตครับ เอฟ ซี ข้าวหนึ่งปลาปลาตองกายตัวนี้
ช่วงนี้บ่ค่อยมีแต่ว่าหั้นหลายอยู่
อืมนี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอู้ตัวใหญ่ตัวนี้ครับ
อืม
ขายโลจังไดนะครับน้องน้องมด
กิโลละร้อยค่ะ
กิโลละร้อยอืม
บ่แพง
ปลาตัวนี้ขายโลละร้อยจักโลเลยตัวนี้ครับวันนี้
ตัวนี้ก็ประมาณโลหนึ่ง
อืมเอามาสั่งสิ่งให้ผมแน่นี่
บ้าน
อืม
หมด
สั่งสิ่งให้ผมแน่อุดหนุนอุดหนุน
ขายมันปลายังกว่าครับนี่ครับ
ปลาตอง
ปลาตองกายคือเพิ่นว่าบ่ครับ
นั่น
ค่ะ
พี่ครับปลาตองกาย
ปลาตองกายครับผม
เอาสั่งเลยครับ
อันปลาตองกายนี่คนไทยนี่แทบสิบ่ได้กินเนาะครับเนาะบ่มีโอกาสได้กินครับ
แม่น
มาทายเลข
เพราะว่าของหายาก
มาทายเลขได้ฮอดปลาน้องมดครับ
ครับ
เอฟ ซี เนาะอ่าเดี๋ยวสิเดี๋ยวขออนุญาตเด้อบ่าวทองพูน
ครับผมครับ
เดี๋ยวขออนุญาตมาเบิ่งทะเบียนรถก่อนให้น้องมดเพิ่นสั่งปลาให้ทั้งพุ่น
ค่ะ นี่เป็นเลขทะเบียนรถเนาะค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมเนาะนี่พอพึ่งคอควายห้าแปด
ครับ
นี่ค่ะทะเบียนรถ
ห้าแปด
ทะเบียนรถ
น้องมดเนาะ
น้องมด
หนึ่งห้า
เพิ่นฝันว่าขี่รถตก
ห้าแปดหนึ่งห้าครับ
หนึ่งห้าครับ
ว่างหันกาคันถายมันสลับกันก็คือห้าแปดเด้เนาะครับ
แม่น
คันถ่ายมันสิเล่นก็สิสามตัวตัวไหนครับมาชี้นะมาชี้ให้เบิ่งนะ
ก็
น้องมด
ห้าแปดออกแล้วก็อยากได้แปดหนึ่งห้า
แปดหนึ่งห้า
ค่ะ
แปด
เพราะว่างวดรถก็เบิดพอดีก็แฮ่งมาฝันเกี่ยวกำลังว่าสิไปโอนรถพอดีค่ะ
โอ้ งวดรถกระเบิดพอดี
แม่นค่ะ
นั่นโอ้เก่งหลายครับ
ไปใช้มาหว่างวันที่สิบสี่นี่ค่ะ
คำคูณคำคูณเนาะครับท่านผู้ชมเนาะงวดวันที่สามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับขอให้มีโชคใหญ่กับน้องมดครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับแต่อย่าหันเพิ่งไปไสครับ เอฟ ซี บ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมกันครับบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ท่าปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ท่าปากสามเทื่อท่าคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ